ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เรามีเรื่องมาเตือนภัยให้ระวังกันนะครับ ไม่รู้ผีไหนครับ มันเที่ยวมาลักหยอบซัดก้อนหินใส่หัวคนที่ขับรถเครื่อง แถวแถวสะพานบ้านพรุเตียว ถนนกาญจนวนิชหมู่ห้าตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ ถูกเข้าแล้วหลายคน อย่างน้องปลั๊กกระจรวิทย์คนนี้ครับ ขับรถเครื่องกลับจากทำงานตอนกลางคืน พอมาถึงสะพานพรุเตียว ไม่รู้ใครปาก้อนหินใส่หัว โดนหมวกกันน็อกดังป๊อกปาแม่นมาก ขนาดขับรถเครื่องมันยังปาถูก แม่นี่ถ้าใช้ความสามารถให้ถูกที่ถูกทางนะว่าได้เป็นนักกีฬาเปตองทีมชาติไปแล้วครับ แต่นี่ไรงานมาเที่ยวปาหัวคน หัวเองยังไม่ซัดมาซัดหัวเพื่อนทำไมไม่ไปซัดหัว father หัว mother มึงอะลองแลตาซามจริงๆ พอเกิดเรื่องวันนี้ทางตำรวจสภ.สะเดาและก็ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาก็ลงพื้นที่มาตรวจที่เกิดเหตุแล้วนะครับ พาน้องปลั๊กมาชี้จุดว่าโดนตรงไหนและไม่ใช่เพิ่งโดนครั้งแรกครับ น้องปลั๊กโดนมาสองครั้งแล้วครับ ดังป๊อกป๊อกดีที่ใส่หมวกกันน็อกไม่งั้นน็อกแน่ครับน็อกกลางถนนแน่นอน เพราะว่ามันโดนเต็มๆและก็ไม่ใช่โดนแค่คนเดียวครับ โดนกันหลายคนครับ โดนคนละป๊อกสองป๊อกเข้าหัวเพครับส่วนไอ้คนที่ปาก็ไม่รู้ว่ามันไปโดนตัวไหนมาครับ ไม่รู้ไปโดนตัวพ่อหรือตัวแม่มันมาครับ มือเถจริงๆ เดี๋ยวตำรวจและก็ฝ่ายปกครองเขาก็เร่งสืบหานะครับ ว่าไอ้ผีนี้เป็นใครครับ ที่ชอบมาซัดหัวเพื่อนเวลากลางคืน เดี๋ยวรู้ครับไม่นานได้เห็นหน้าได้รู้ว่าคนบ้าหรือว่าคนดี หรือว่าผีตัวไหนเข้าครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องปลั๊กครับ
คืนวันพุธครับ ขับรถมาประมาณสามทุ่มครับสามทุ่มครึ่ง
ขับรถมาจากไหน
จากโลตัสสะเดา
เราเลิกงานเหรอคะตอนนั้น
ใช่ครับ
แล้วพอมาถึงจุดตรงเนี้ยค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
มีปะมีคนปาหินใส่หัวครับ
ตอนนั้นเราเห็นไหมว่ามีคนปาหิน
ไม่เห็นครับ
แต่ว่าเห็นเป็นก้อนหินใช่ไหม
ครับ
เราได้รับบาดเจ็บไหมตอนนั้น
ไม่ครับ
ไม่ได้รับโดนครั้งแรกเหรอหรือว่ายังไง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้ว
ใช่ครับ อยากให้ระวังกันมากๆนะครับอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะครับ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการด้วยนะครับ มันเป็นอันตรายต่อประชาชนมากเลย
เรื่องนี้ทีมงานตัวพ่อไม่ปล่อยผ่านครับ เอามาให้ระวังกัน เพราะว่าไม่ใช่เรื่องเล็กครับ เรื่องใหญ่เลยนะครับปาหัวเพื่อนนี่ ใครที่ขับรถผ่านเส้นนั้นตอนกลางคืน โดยเฉพาะรถเครื่องและถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกนี่ เสียวแทนเลยครับ มันถึงตายนะครับทำแบบนี้ แต่ถ้าจะให้ดีพี่ๆตำรวจเร่งติดตามจับให้ได้เร็วๆครับ ใครที่พอรู้ว่าไอ้ผีนี้เป็นใครครับ ก็ช่วยแจ้งตำรวจที อย่าปล่อยไว้ตัวแบบนี้อันตรายเพื่อนถึงตายครับ